ก็จะได้นะคนช่องที่เราเรา
จ้า แต่ก็
มันขึ้นวันละพันเลยเหรอยะหนิง
ต้องไปลงกับช่องใหญ่
เออวันละพันเลยช่วงนั้นตกใจ
ตกใจเลยใช่ไหมคะ
ผม
เลย
ผมคลิปเดียววันเดียวหมื่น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 กว่าวิวอ่ะคลิปนั้นอ่ะ
โอ้ใช่
อืม
คลิปนั้นยาวห้าสิบนาที
ดูดู อ๋อเอาคลิปตั้งห้าสิบนาทีนี่ก็ได้บ่เราใช้ทำทำคลิปนะ
มัน นะผมพูดคนเดียวเนี่ยห้าสิบนาทีนะ
ทำคลิปนะ
ใช่
ไม่ใช่ไรนะ
ทำคลิปนี่แหละผมนั่งพูดคนเดียวแหละ
อ๋อเขาบอก เขาบอก YouTube ไม่ให้เกินแปดนาทีสิบนาท
ไม่ใช่ไม่ให้เกินแปดหมายความว่า
ี
ทุกๆแปดนาทีมันจะมีโฆษณา
อ๋อ
ถ้าเราทำห้าสิบนาทีอ่ะคนดูไปโฆษณาไปทั้งทั้งคลิปอ่ะ
อ๋อ
เราก็จะได้เงินคลิปผมอ่ะมันถึงได้ไงเพราะว่ามันมีโฆษณาตลอดตึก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 พอพอคลิปผมอ่ะพอผมไลฟ์สดเสร็จผมก็ตัด
อืม อ๋อ
ตัดไอตอนที่อ่านคอมเมนต์ออกคอมเมนต์หน้าคอมเมนต์หลังตรงกลางหรือตรงกลางประมาณสามสามสี่สิบนาทีก็จะอยู่ปุ๊บคนเข้ามาตามดูมันก็จะดูแค่สามสิบจะไม่มีการอ่านคอมเมนต์ไงมันเอาเนื้อเนื้อล้วนๆไง
อ๋อ อื ม อ๋อ
ของของทุกคลิปอ่ะ สังเกตเดี๋ยวกลับไปดูคลิปหลังๆมันจะไม่ค่อยมีคอมเมนต์ค่อยอ่านคอมเมนต์ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
ก็มีสิบห้าคน
แม่บุญถิ่นนี่แล้วช้ากว่าเพื่อนสองสามเดือนแล้วสองร้อยกว่าคน
เออ
ค่ะ
มันต้องฝากช่องใหญ่ครับ
ค่ะ
จ้าต้องฝากช่องใหญ่
ฝากช่องใหญ่นะทำ
สองสามร้อยกว่าคน
แต่นี่ในโพธินะช่วยดันให้ได้สองร้อยในโพธิแล้วว่าในโพธิมีโอกาสในโพธิบ้างในโพธิก็จะดันให้อีก
ค่ะ
อ๋อนั่นแหละ
ค่ะ
จ้า
ในนี้ห้องใหญ่เยอะเราก็ไป
จ้า
สนิทกับห้องใหญ่ไว้แล้วก็
จ้า
ให้เขาดันให้นะครับ
จ้า
แล้วแล้วย่านหนิงก็ประมาณช่วงนั้นพอผ่านมาแล้วก็อีกประมาณ กี่วันอาทิตย์หนึ่งได้ขึ้นไลฟ์
จ้า
แล้ว ไอ้ใบเขาเรียกอะไรนะ
พิน
พินเออ
พินน่ะได้เร็วมากนะแปลกปกติ
เหรอ
<laughs> พินน่ะขอไปแค่สองอาทิตย์เขาเอามาให้เอ้าได้ใบอะไรคิดว่าใบทวงนี่
เออ
<laughs> เขาบอกเอ้า
กว่าจะได้ใช่ไหม
ย่าหนิงได้พินทำไมถึงเฉยทำไมไม่ดีใจเหมือนกับคนอื่น
ของ
เอ้าก็ไม่นึกว่าเป็นพิน
ของย่านหนิงอะได้พินอะยังรู้ผมไม่รู้ผมก็เอ๊ะสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วทำไมพินไม่ได้วะ
อ๋อ
ไอ้ผมอยู่คอนโด
จ้า
สวัสดีครับ
นี่
ค่าคอนโดผมอะ ถ้าเป็นของพวกเป็นกล่องอะเขาเรียกอะไรพัสดุอะ
จ้า
มันก็จะไลน์มาเรียกแต่ถ้าเป็นเอกสารเป็นซองๆมันจะเป็นเหน็บไว้และที่เหน็บผมก็ไม่เคยไปดูมันอยู่ในนั้นอยู่ตั้งนาน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ผมก็เอ๊ะทำไมพินกูไม่ส่งมาทีวะส่งมาทีวะไปเปิดพอไปดูเอ๊ะ หรือมันเอาไปเหน็บไว้วะโอ้โหดีไม่หายมันเป็นช่องช่องช่องว่าเหน็บล่วงหายแล้วก็จบเลย
อ๋อ อ๋อ
เออที่นี่เขาแบบว่าเขารู้อยู่แล้วมั้งเขาก็ส่งมาประจำเนาะอืม
อ๋อ อืมอืม แต่ยังลงหมายเลขบัญชีพินน่ะได้นานแล้ว ยังไม่ลงหมายเลขบัญชีจะไปให้น้องเหน่งทำให้
อืม เอ้า ทุกวันนี้ยังไม่ลงเลยเหรอ
ยัง
เอ้าก็เปิดของย่าหนิงเปิดมาตั้งนานแล้วไม่เหรอเนี่ย
ใช่เปิดตั้งนานพินก็ได้ตั้งนานแล้วแต่
แล้วทำไมไม่ลง
ยังไม่ลงมันยังไม่ครบนะร้อยยังไม่ครบนะ
อ๋อร้อยเหรียญอ๋อเออ
อ่ายังไม่ครบเพิ่งจะถึงเราจะให้น้องเหน่งทำให้แต่เหน่งก็ไม่ว่าง เพราะว่าเหน่งทำที่ทำพินลงก็น้องเหน่งทำลงให้
อืม ก็ต้องต้องทำคอนเทนต์คลิปด้วยเยอะๆง่ายกว่า
อ๋อ
แต่ถามว่าง่ายกว่าผมว่าไลฟ์ไลฟ์สดมันง่ายกว่าแต่ว่าทำคลิป
มันจะได้เยอะ
ไม่รู้ดิเขาบอก
ทำยังไงถึงจะพูดได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเหมือนคุณธนันน่ะ
ทำ ทำคลิปนี่ ถามพวกไอ้ช่องใหญ่ๆเขานะคุณธนันเขาไม่ได้พูดกับคุณธนันนะไอ้ที่ช่องใหญ่ๆบอกว่าแปดแปดนาทีแล้วลงเลยนะ
มันก็ต้อง
อืม
เขาบอกงี้นะเนาะหนูน่ะแล้วก็ทำแปดนาทีแล้วลง
ไม่รู้ผมคลิปผมมันจะมีโฆษณาทุกแปดนาที
อ๋
ค่ะ
จะต่ำมาแปดนาทีไอ้ที่ผมก็รู้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าผมทำของผมก็ได้หมด
อ ก็รู้อย่างนี้โอ้ย
ผมก็
อืมถ้างี้รู้ไปทำเป็นสิบยี่สิบนาที
ผมนั่งอ่านคลิป ก็ผมมีสองช่องอีกช่องหนึ่งเนี่ยอีกช่องเนี่ยผมใช้เวลาอาทิตย์เดียวผมลงสามคลิป
นั่น อืม
ผมทำคลิปละครึ่งชั่วโมง
อืม
อ๋อ
ผมลงสามคลิปปุ๊บมันก็ผ่านกดไปเลยอีกช่องนึงแต่มัน
ค่ะ
อ๋อ
ก็จริงๆมันไม่ได้มีสาระเพราะว่า
อ่านกดเลย
เราทำเผื่อไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่ากันโดนยิงช่องนี้ไงโดนยิงปุ๊บเราก็มีช่องสำรองใช่ป่ะ
อ๋อ จ้าจ้า